โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม Slam Underz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในโปรเจกต์ดาบพิฆาตอสูรกันต่อ เรากล่าวถึงตัวละครเก่งๆมาเยอะแล้ว วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศคุยกันบ้างดีกว่า เรื่องเก่งๆเนี่ยพอก่อน วันนี้เรามามองในอีกมุมหนึ่งจะดีกว่า เรามาดูคนที่เป็นเพียงแค่นักล่าอสูรธรรมดาสามัญคนหนึ่ง แต่ว่ามีทรงผมที่เงางามสลวยสวยเก๋ เขาคนนั้นก็คือนายตัวประกอบมุราตะนี้เอง มุราตะนะฮะ ก็คือครอบครัวเนี่ย แล้วก็ญาติมิตรถูกอสูรเนี่ยฆ่าตายจนหมดเลยนะฮะ เหลือตัวคนเดียว ซึ่งก็จัดได้ว่าเป็นคนที่น่าสงสารอยู่นะ แต่ก็เพราะว่าแบบนี้นี่แหละเขาถึงอยากจะมาเป็นนักล่าอสูรเพื่อล้างแค้น ในการสอบคัดเลือกที่ภูเขาดอกฟูจิ มุราตะเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนรุ่นเดียวกันกับซาบิโตะแล้วก็กิยูนะฮะ ที่เขารอดมาได้เนี่ยก็เพราะว่าซาบิโตะเนี่ยปกป้องทุกคนจนการสอบครั้งนั้นเนี่ยมีแต่ซาบิโตะที่ตายไปคนเดียว หลังจากนั้นนะฮะมุราตะก็เลยได้กลายเป็นนักล่าอสูรสมใจ แต่ฝีมือของเขาเนี่ยกลับห่างกับกิยูราวกับสวรรค์กับนรกเลย เวลาเนิ่นนานผ่านไปนะฮะ แต่เขาก็ยังเป็นเพียงแค่นักล่าอสูรระดับล่างๆเท่านั้นแหละ โอ้โห และแบบกิยูเนี่ยไต่ไปเป็นเสาหลักแล้ว ทำไมตูยังไต่ไม่ไปถึงไหนเลยเนี่ย จนอยู่มาวันหนึ่งนะฮะ เขาได้รับภารกิจให้ไปที่ภูเขานาตางูโมะที่นั่นนะฮะ มูราตะก็คือโอ้ยได้เจอของแข็งเขาละ นักล่าอสูรสิบคนที่มาด้วยนะ จู่ๆเนี่ยกลับฆ่าฟันกันเอง เนื่องจากว่า โดนอสูรแมงมุมตัวแม่เนี่ยมันใช้ใยควบคุม ยังดีที่มูราตะเอาตัวรอดมาได้นานพอ จนทันจิโร่แล้วก็อิโนสุเกะเนี่ยมาช่วยนะฮะ แต่ก็ต้องเจอกับเพื่อนๆที่โดนชักใยเนี่ยมันมาเล่นงาน เพราะว่าไม่สามารถที่จะทำอะไรคนที่โดนชักใยตรงๆได้ ก็คือนอกเหนือจากแบบพอแบบปัดๆอะไรอย่างเงี้ย มูราตะจึงอาสาต่อสู้ถ่วงเวลาให้กับพวกพี่ทันเนี่ยไปจัดการอสูรที่ชักใย ทันจิโร่ทำสำเร็จนะฮะ สามารถตัดคออสูรแม่ลงได้ แต่ในขณะเตะเตรอยู่นะฮะ มูราตะก็ซวยเลย ดันไปเจออสูรพี่สาวเข้า แล้วก็พลาดโดนใยขังไว้ โชคดีที่ชิโนบุโผล่มาช่วยไว้ได้ทัน ไม่งั้นแล้วก็คงจะโดนน้ำย่อยเนี่ยละลายจนไม่เหลือ แต่ก็ต้องแลกกับที่ว่าต้องเปลือยกายอย่างน่าอับอาย เล่นเอามูราตะเนี่ยอายชิโนบุไปพักใหญ่ๆเลย แถมยังต้องไป รายงานเรื่องนี้ต่อหน้าเสาหลักกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย และมันกดดันอย่างมากจนมูราตะเนี่ยเครียดไประยะหนึ่งเลยทีเดียว ต่อมามูราตะนะฮะก็เหมือนกับนักล่าอสูรคนอื่นๆ ได้เข้ารับการฝึกจากเสาหลัก โดยเราจะเห็นว่าเขาเนี่ยโดนเทนเงนเนี่ยบังคับให้วิ่งอย่างเอาเป็นเอาตายเลย และก็โดนฮิเมจิมะเนี่ยให้ไปสวดมนต์ใต้น้ำตก เป็นข้อพิสูจน์ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมูราตะยังคงเอาตัวรอดมาได้เสมอ และค่อนข้างทำได้ดีเลยนะ ถ้าดูจากการที่พี่แกเนี่ยทนฝึกไปได้นานขนาดนั้น จนกระทั่งศึกต่อสู้ในปราสาทไร้ขอบเขตนะฮะ มูราตะเนี่ยก็ได้จับพลัดจับผลูไปอยู่ทีมกับยูชิโร่ เพื่อคอยสนับสนุนคนอื่นๆแต่เพราะว่าฝีมือพี่แกไม่ค่อยที่จะเก่งสักเท่าไหร่ก็เลยไม่สามารถที่จะฟันคออสูรเข้าได้นั่นขนาดอสูรกระจอกกระจอกนะฮะก็คือยังฟันไม่ขาดเล่นเอายูชิโร่เนี่ยคือเอื่อมละอามากแต่พี่แกก็ทำหน้าที่คอยช่วยเหลือคนเท่าที่จะทำได้อยู่นะฮะเช่นพาคนเจ็บไปไว้ในที่ปลอดภัยอย่างเซนอิสึกับทันจิโร่เงี้ยจริงๆพี่แกคิดที่จะสละชีพเลยนะฮะถึงขนาดแบบคิดจะไปบวกกับมูซันไม่รู้ว่าไอเอาความห้าวนี่มาจากไหนโชคดีที่อีกาสื่อสารห้ามไว้นะฮะบอกว่ามึงไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะตายหาอย่างเดียวไม่ต้องไปอะนั่นก็เลยทำให้พี่แกเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่สามารถรอดมาได้จากศึกนั้นแบบครบสามสิบสองเลยสำหรับ ในด้านนิสัยนะฮะมูราตะเนี่ยเป็นผู้ชายธรรมดาทั่วไปไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนอกจากทรงผมลีออนที่แสนมันวาวแต่เขาก็เป็นคนที่มีความกล้าหาญไม่แพ้ใครเลยนะฮะแบบต่อให้สละชีพเพื่อต่อสู้กับมูซันเนี่ยเขาก็ทำได้แล้วก็เต็มใจที่จะทำด้วยเขาเนี่ยพยายามที่จะทำตัวให้สมกับเป็นรุ่นพี่ให้กับทันจิโร่เออยังไงซะเขาก็เป็นคนรุ่นกิยูอะเนาะแม้ว่าจะรู้ดีว่าพวกทันจิโร่เนี่ยฝีมือร้ายกาจกว่ามากก็ตามแต่เขาก็พยายามที่จะช่วยให้ได้มากที่สุดในทุกศึกที่เขาอยู่ด้วยเลยนะฮะขอแค่มีเขาอยู่เนี่ยก็ถือว่ามี backup อยู่มูราตะเนี่ยไม่ชอบให้พวกรุ่นน้องเนี่ยมาต่อว่าหรือว่าปีนเกลียวเล่นหัวนะฮะคือเขาไม่ชอบเลยแต่พี่แกก็ไม่สามารถที่จะแข่งข้อกับอิโนสุเกะที่เก่งกว่าได้มูราตะเนี่ยมีนิสัยที่จะชอบดูแลผมด้วยน้ำมันสกัดจากดอกซึบากิเพราะว่าเขาเคยถูกผู้หญิงที่เขาชอบเนี่ยเป็นรักแรกเลยนะฮะชมว่าอุ๊ย ผมสวยดีอ่ะอ่าก็เลยทำให้เขาเนี่ยจดจ่ออยู่กับการดูแลเส้นผมถ้าหากว่าพี่แกเอาเวลาดูแลผมเนี่ยมาหมั่นฝึกซ้อมบางทีไม่ใช่จะเป็นเสาหลักไปแล้วเหรอในด้านความสามารถนะฮะแม้ว่ามูราตะเนี่ยจะไม่ได้แกร่งแล้วก็มีพรสวรรค์แบบพวกตัวละครโกงๆตัวอื่นนะฮะแต่อย่างน้อยๆเนี่ยในการฝึกของเสาหลักพี่แกก็ยังอุตส่าห์ทนฝึกไปจนถึงการฝึกของเกียวเมได้เลยนะฮะเป็นข้อพิสูจน์ว่าแม้จะไม่ได้มีพรสวรรค์เลยแต่ก็มีฝีมือเอาตัวรอดในระดับหนึ่งและยังเป็นหนึ่งในไม่กี่คนนะฮะที่ไม่โดนแมงมุมจับชักใยด้วยที่ภูเขาอ่ะเออปราณที่มูราตะใช้ก็คือปราณวาลีนะฮะแต่ว่ามันแทบที่จะมองไม่เห็นเอฟเฟกต์น้ำเลยสรุปก็คือมันไม่แรงเลยนะฮะนั่นก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะตัดคออสูรได้กว่าจะตัดได้นี่คือมันยากเหลือเกินแถมเขาก็ยังสามารถใช้ได้เพียงแค่สองกระบวนท่าแรกได้เท่านั้นนะฮะนั่นก็คือดาบผาวารีแล้วก็ท่ากังหันน้ำก็ได้แค่สองท่าสิ่งที่ทำให้มูราตะนั้นรอดมาได้นะผมมองว่าไม่ใช่พลังฝีมือเว้ยแต่ว่าเป็นอ่า plot armor แล้วก็ดวงดีจนเกินเหตุลองคิดคิดดูนะฮะ ตัวประกอบในดาบพิฆาตอสูรเนี่ยถ้าหากทุกคนสังเกตคือตายห่าเป็นใบไม้ร่วงเลยผมเชื่อว่าหลายๆคนตอนแรกที่ดูหรือว่าอ่านก็คงจะคิดว่าไอ้มูราตะเนี่ยมันไม่น่าจะรอดหรอกแต่แม่งรอด แถมรอดในสภาพที่แบบบาดเจ็บน้อยกว่าเพื่อนตลอดเลยนะ คือทุกๆศึกที่แบบมีมุราตะไปด้วยเนี่ยคนอื่นจะเจ็บหนักมาก แต่ไอ้มุราตะเนี่ยสภาพแบบอย่างมากก็คืออ่าบาดเจ็บเล็กน้อยอะไรอย่างงี้แค่นั้นเลยฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ทำบุญด้วยอะไรนะมุราตะเนี่ยสำหรับในความคิดของผมที่มีต่อเขานะฮะมันเป็นเหมือนกับตัวละครที่อยากจะบอกทุกคนว่าไอ้พวกเก่งๆเนี่ยตายห่าทั้งหมดแหละ ถ้าอยากจะอยู่แบบนานๆมีชีวิตดีๆอ่ะทำตัวกลางๆเข้าไว้ เพราะว่าในเรื่องนี้เนี่ยอ่อนแอเกินไป ตาย แข็งแกร่งเกินไป ก็ตาย ถ้าเราทำตัวกลางๆวางตัวให้ถูกกับสถานการณ์เนี่ยชีวีมันจะยืนยาวแน่นอน เราไม่จำเป็นต้องเก่งเวอร์หรือว่ามีบทบาทสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ไหนก็ได้หรอก เพราะว่าเวลาผ่านไปมันก็แค่อดีตที่โดนลืม สิ่งสำคัญเลยก็คือเรามีชีวิตอยู่ให้ใช้ในบั้นปลายอย่างสงบสุข อันนั้นแหละถือว่าดี เพราะว่าหลังผ่านศึกจากมูซันมาได้นะ ผมบอกเลยว่าตัวละครสำคัญหลายตัว ถ้าหากว่าไม่ตายก็พิการแทบทุกคน ดูอย่างไอ้เทนเงินเป็นตัวอย่างอะทั้งบอดทั้งมือด้วน เป็นมุราตะดีกว่า ไอ้พวกอสูรข้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยปล่อยไอ้พวกเหนือมนุษย์ที่มีปานใช้ดาบแดงเขาจัดการกันก็พอแล้ว ผมเลยให้มุราตะเนี่ยเขาเป็นไลฟ์โค้ชของผมเลยนะฮะ คือแบบในภาคปฏิบัติได้จริงอะเราเห็นภาพได้ชัดเจนเลยว่าเป็นมุราตะดีกว่าชีวิตจะได้แบบยืนยาว ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับมุราตะของเราในวันนี้ ลองเก็บเอาบทเรียนที่เราพอจะได้จากสิ่งที่เราได้จากเขาในวันนี้ไปคิดดูนะฮะผมว่ามันเป็นอะไรที่จะทำให้เรามองโลกในมุมที่ต่างจากเดิม เราไม่จำเป็นต้องเกิดมาสำคัญที่สุดหรือว่าอะไรแบบนั้นเลย ขอแค่ได้เกิดมาแล้วก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ผมว่าแค่นั้นมันก็ดีมากแล้ว ดังนั้นการอยู่ไปนานๆเพื่อหาความหมายของมันให้เจอเป็นสิ่งจำเป็น แต่ว่าถ้าหากว่าตายหาทุกอย่างมันก็จบ คือจบแค่นั้นเลยนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปก็แล้วกัน สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีฮะ